คำสั้นคำยาวทำให้ร้องเพลงเพราะได้อย่างไรไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ D-Voice Studio อยู่กับผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัสสิรินะครับเดี๋ยวเราไปดูคำถามจากทางบ้านกันเลยนะครับ คำถามจากทางบ้านวันนี้นะครับมาจากน้องแม็กนะครับอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับถามครูเดียมว่าท่านคณะกรรมการนะครับบอกผมว่าผมร้องเพลงและดูยืดคำแต่ละคำนั้นเนี่ยฟังดูแล้วไม่กระชับนะครับเช่นบางคำควรจะสั้นกับยาวบางคำควรจะยาวกลับสั้นคุณครูเดียมพอมีแบบฝึกหัดหรือวิธีการใดไหมครับที่จะทำให้ผมนั้นเนี่ยสามารถร้องได้กระชับและร้องดีขึ้นขอบคุณครับ คำสั้นยาวนะครับนับเป็นปัญหาหลักของนักร้องเลยก็ว่าได้นะครับเช่นคำนี้ควรสั้นกับร้องยาวบางคำควรยาวกลับร้องสั้นนะครับวันนี้นะครับคุณครูเดียมมีเทคนิคดีๆนะครับพร้อมแบบฝึกหัดนะครับจะเป็นอย่างไรลองไปชมกันเลยนะครับคุณเดียมจะลองสาธิตนะครับตัวอย่างของแบบฝึกหัดในการร้องคำสั้นคำยาวนะครับโดยบทเพลงนั้นเนี่ยคุณเดียมจะแต่งขึ้นมาเองนะครับโดยใช้คำว่าจะไม่รับรู้จะไม่รับฟังนะครับโดยคำว่าจะนั้นเนี่ยจริงๆควรเป็นสั้นใช่ไหมครับคุณเดียมจะลองร้องยาวนะครับและคำว่ารู้นั้นเนี่ยควรจะยาวคุณเดียมจะลองสั้นนะครับส่วนบรรทัดที่สองนะครับคำว่าจะนั้นเนี่ยสั้นอีกเหมือนกันคุณเดียมก็จะร้องยาวนะครับคำว่าฟังใช่ไหมครับคุณจะร้องให้มันสั้นแบบสั้นแบบนิดเดียวเลยนะครับแล้วทุกท่านลองมาดูกันว่าคำที่ควรยาวกลับสั้นคำที่ควรสั้นกลับยาวจะเป็นอย่างไรลองมาชมกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ จะไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง เป็นไงครับอีกทีนะครับจะไม่รับรู้ จะไม่รับฟังเป็นไงครับทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับจะสั้นนะครับรู้ให้เป็นยาวนะครับจะสั้นนะครับส่วนคำว่าฟังให้ยาวขึ้นหน่อยนะครับลักษณะของคำกระชับที่ได้จะเป็นอย่างไรไพเราะอย่างไรลองมาฟังนะครับ จะไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง อีกทีนะครับ จะไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง เป็นไงครับทีนี้กลับไปย้วยเหมือนเดิมนะครับสลับกันหมดนะครับจะไม่รับรู้ จะไม่รับฟังเป็นไงครับคำเสียรูปหมดเลยใช่ไหมครับจะไม่รับรู้แปลกๆใช่ไหมครับ จะไม่รับฟังกลับไปเหมือนเดิม จะไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง อีกที่ จะไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง ทีนี้ครูเดียมนะครับทำแบบฝึกหัดมาให้ทุกท่านฝึกนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับลองไปชมกันเลยนะครับ โดยตัวแบบฝึกหัดนะครับครูเดียมนะครับจะให้ทุกๆท่านนะครับทำตามนะครับสามารถทำได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะครับเดี๋ยวครูเดียมจะสาธิตคีย์เพลงให้ดูนะครับโดยคำที่จะใช้นั้นเนี่ยประโยคที่ใช้นั้นเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับใช้คำว่าจะไม่รับรู้จะไม่รับฟังนะครับโดยคุณจะวงกลมไว้ให้นะครับคำว่าจะนั้นเนี่ยให้ร้องแบบสั้นนะครับส่วนคำว่ารู้นั้นเนี่ยให้ร้องแบบยาวนะครับจะบรรทัดที่สองนะครับให้ร้องแบบสั้นเช่นกันนะครับส่วนคำว่าฟังนั้นเนี่ยให้ยาวขึ้นหน่อยนะครับทีนี้ลองเสียงผู้ชายก่อนนะครับคุณเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับ จะไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง อีกทีนะครับอ่า จะไม่รับรู้ได้ไหมครับช่วยกันว่าจะไม่ อีกสามครั้งนะไป จะไม่รับ จะไม่รับ สองครั้งสองครั้ง สุดท้ายครับ จะไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง ทีนี้มาถึงเสียงคุณผู้หญิงกันบ้างนะครับจะเป็นอย่างไรลองมาชมนะครับ จะไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง อีกทีนะครับ จะไม่ ไม่รับรู้ จะไม่รับฟัง ทำเองครับบ้า สามครั้งสามครั้งครับ อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ที่ dvoicethailand at gmail dot com นะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุย Facebook กับครูเดียมได้ที่ D-Voice Studio นะครับหรือว่าท่านใดนะครับสนใจเรียนคอร์สออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบตัวต่อตัวนะครับหรือว่ารูปแบบวิดีโอคลิปนะครับก็สามารถดูข้อมูลได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าสูญเสียความมั่นใจถ้ามีใครมาบอกว่าคุณร้องเพลงไม่ดีนะครับและไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราได้ลงมือทำนะครับสำหรับวันนี้ผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัฒน์ศิริต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ